อย่าเว้าเด้อบัดนี้ จ้า บัดนี้เป็นวิธีห่อ นี่ห่อขนมเทียนจ้า มีขนมเทียนนำเด้อจ้า ขนมเทียน ขนมเทียนนี่เพิ่นเอิ้นขนมหยัง ขนมหมก
ขนมหมก บ้านเฮาเอิ้นขนมหมก
เออ คนไทย บ้านเฮาเอิ้นขนมหมก คนจีนเอิ้นขนมเทียน
จ้า
นี่แหละจ้า
ไส้ก็อันเดียวกัน
ไส้ก็อันเดียวกัน อยากได้ไส้เค็มก็เฮ็ด อยากได้ไส้หวานก็เฮ็ด
แต่ว่ามื้อนี้บ่มีดอกไส้เค็ม เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดไส้ไว้
ทำไม่ทันค่ะ
นี่แหละค่ะ วิธีการห่อขนมเทียนนะคะ ทั้งขนมเทียนทั้งข้าวต้มผัด อันนี้คือข้าวต้มผัด แต่ห่อขนมเทียนก่อน แต่ยังไม่ได้ห่อข้าวต้มผัดค่ะ ดูค่ะ เพิ่นเฮ็ดดีดี คราวเดียว แม่พรรณีห่อบ่เป็นดอกเด้อจ้า ห่อเปียดห่อปีเด้นั่น นี่เพิ่นห่องามงาม เบิ่งดู เบิ่งวิธีการห่อเพิ่นบับแบบบับแบบ เข้าใจบ่เนาะ บับแบบบับแบบนี่
ห่อบับบับเลยค่ะ
อันนั้นคือน้ำมันค่ะ แม่มันอยู่ร้านหรือ
อย่าสอเถอะ
กำลังเฮ็ดคลิปว่าติ
อย่าเฝ้าโซ่
นี่ค่ะ ได้ความรู้ตั้งว่าหลาย แม่พรรณีฮอดแต่เฮ็ดบ่เป็น ห่อบ่เป็น เฮ็ดเป็นอยู่ หังบ่เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดเป็นแบบซ่า แบบวิธีอื่น
เข้าปากเลย
เออ ก็สิได้มาเบิ่งไว้ ได้รู้สูตรค่ะ พุ้นน่ะ
สูตรนี่บ่เคยบอกผู้ใด
พี่รัศมีแม่ โอ้ย เฮ็ดไวไว เบิ่งดู อันนี้พี่สุขี อันนี้แม่พรรณีนะคะ เป็นคนลงถ่ายคลิปให้พี่น้องดู
หาเบิ่งอยู่บ้าน
ไอ้ตอนนั้น
โอ้ มีแต่คนเฮ็ดไวๆ ชำนาญน่ะ
หลานนะ มันเรียนอยู่เนาะ น้องเจี๊ยบมันเรียนอยู่ อัน
เอาเว้าก่อน
ครู
เว้าโลด เป็นหยังดอก
ครูเขาบอกไอ้ถาม หลานก็เลยบอกว่าอันเฮ็ดไอ้ขนม เขาสิให้ไปเป็นครูสอนไอ้เฮ็ดขนมให้เด็กน้อยนักเรียน หากบ่ไป
ห่อก็ห่องามงาม
เขาไม่ใช่ครู เขาเรียกว่าเป็นวิทยากร
เขาจะให้ไปสอนนักเรียนทำขนม แต่ไม่ไป เพราะว่าเราก็ทำปุ๊บเองงูๆ ปลาๆ ไป
เรียนผิดเรียนถูกค่ะ
เรียนผิดเรียนถูก เลยไม่ไป
เบิ่งดีดีค่ะ ไวไว พากันเฮ็ดไวดีดีหยังวะ สมพอเพิ่นเป็นแม่ค้าได้ เพิ่นทันซื้อทันขายละแม่ว่าใด คันเฮ็ดงมๆ เซาๆ คือแม่พรรณี <laughs> ไม่ทันกินนะคะ เพิ่นเฮ็ดจนเพิ่นชินแล้วเนาะ เบิ่งแหน่ สำพอรับออเดอร์ได้บ่แม่นน้อยๆ เวลาสงกรานต์เนาะ เวลาตรุษจีน เวลาสงกรานต์ มาค่ะคุณพี่
มาเข้าคลิป
มาทำคลิปค่ะ บ่ไปร้านติมื้อเนี่ย
อ๋อ เมื่อวานนี้ก็ไป มื้อ
ฝากตังค์ไปแม่สมบัติเนี่ย ไปพ้อกันอยู่กุดแห่ก็ลืม บ่ได้ถือเงินไป มื้อนั้นไปหาเพิ่น เพิ่นก็บ่อยู่
จ้ะ
อยู่บ้านน่ะหาตัวยาก
ส่วนมากมันพี่อยู่บ้านมัน
นี่แหละค่ะวิธีทำขนมเทียน
ยามมื้อเว็น
อันนี้แม่นหยังก่อนเนี่ย
ใส่ขนมนะ
โอ้ อันนี้ก็ใส่ขนมเทียน คันเอาข้าวต้มผัดแล้วเอาใส่แบบนี้เป็นไงฮะ
เป็นไง
เป็นข้าวต้มใส่หวานเด้อเนาะใส่บักพร้าวเนาะ
เนาะ ข้าวต้มผัดใส่แบบขนมเส้น โอ้ ใส่แบบขนมเทียนเนี่ย
มันจะอร่อยไหมล่ะ
จังหวะเนาะ
ก็ไม่เคย แต่ว่าใส่ถั่วเหลืองนะมันก็เคยอยู่
เออ ใส่ถั่วเหลืองเคยเฮ็ดอยู่
ถั่วเหลืองกับอัน
ใส่เผือก
นะ เคยเฮ็ดแต่ใส่เผือก แต่ถั่วเหลืองบ่เคยเฮ็ด
นั่งกินของเขาเลย
กินรสเปียง
เขาบ่ทันได้นึ่งเนี่ย คือท้องอืดเด้
บ่ สุกแล้วเด้ล่ะ
สุก มันบ่ทันได้สุกดี
ก็บ่เป็นหยัง กินได้ แต่เขามาบัดก็กินมาแล้ว
เขาหุงบ่สุกก็
เออ เขาหุงบ่สุกก็กินมาแล้ว
มันหวานโพด
เอ้า เจ้าของบ่กินหวานก็อย่าไปกินดิล่ะ ใส่ปั้นใส่ขนมให้แน่
มันสิใส่ คือไปตากขาย
ใส่
เออ บ่ปั้นก็ไป ไป
เฮ็ดจั่งใดก็บ่เห็น
มันบ่เห็นดอก มันร้อน มันร้อนแน่
มันเอา มันเอา แต่ว่าเริ่มมีลมมาแน่แล้วนั่นแหละ เดี๋ยว 2 นาที
เช้านี้ว่าที่บ่ไป
คลิปละ 7 นาที
ไป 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 ไปนำเขา
โอเค
เดี๋ยวกับพ่อใหญ่
วิธีทำขนมเทียน
พ่อใหญ่มีกลับคืนมาเอารถซาเล้ง ย่านฝนตกค่ำ
ก็เลยไปรถซาเล้งนำพ่อใหญ่มีติ
พ่อใหญ่แดงชวนไปเฮ็ดกำ เจ้าจะไปเฮ็ด
เฮ็ดกำใส่
รู้ว่าเจ้าของเฮ็ดหนักบ่ได้นะ บ่ต้องไปเฮ็ด
ให้เพิ่นเฮ็ด
พอได้ บ่พอดีอยากกินอย่างใด เจ้าอีกินตัวใหญ่ปานใด คันเจ้ามีเงินนะซั่นดอก ไปซื้อยามาปัวเจ้าของบ่ซั่นดอก
พอซะก่อน เอาเรื่องขนมเทียนซะก่อน ให้จบคลิปซะก่อน บ่เปลืองน้ำมันเนาะ บ่เปลืองน้ำมันเด้
มันบ่เปลือง
บ่เปลืองน้ำมัน คันเฮาเอาแบบใส่ถ้วยแล้วเอามาทาใบตองนี่ อัศจรรย์ เทปานใดก็บ่พอเป็น เอ้า ซั่นดอก
ทานั้นแล้ว
มาเปลืองทานั้นแล้วพร้อม บ่ทั่วใบตองเป็น เออ เฮ็ดหาเบิดซุอย่างแล้วล่ะว่าติ ลองเบิ่งหมดซุอย่างแล้วว่าติ ลองจนว่ารู้สูตรแล้วว่าติ
จ้ะ
โอ้ ดีดีดีจ้า สิได้จำไว้ เวลาเฮ็ด อยากเฮ็ดกิน เวลาเป็นบุญ สมัยก่อนเนาะ คันว่าอันเฮ็ดเอาบุญบ้านเนาะ ต้องห่อ ต้องเฮ็ดขนมเส้น มาขนมเส้นเนาะเฮาเนาะ จ้ะ เพิ่นว่าบ่ให้ขาดเฮือนละก้อนว่าซั่นแม่เนาะ เป็นบุญบ้านน่ะ เฮ็ดขนมเส้นน่ะ ซุมื้อนี้โอ้ย บ่
ง่าย เส้นสำบายโพด
สำบายหยัง บ้านแวงบางนึงนี่ฮอดมีซ้ำบ่ขนมเส้น บ่มีผู้ใดซื้อไปนะ มีซ้ำบ่ คือบ่เห็น
หลังบ้านนี่มันมีอยู่
เป็นบุญเป็นงาน
มื้อนี้ก็มีอยู่ขนมเส้น มื้อนี้เกี่ยวกับ
อันแต่ก่อนก็พากันเฮ็ดเอง
งามงามจ้ะ ห่อแล้วห่องามหลาย ตะเปาะแตะแปะอยู่
เฮ็ดนำเขาได้บ่ล่ะนั่น
คือบ่ฮับแม่ทุงมานำเด่นนำแนว
ค่ะ
ต้องยังถาม
ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ได้เบิ่งห่อขนมหมก ห่อขนมเทียนจ้า เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า